เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวทูยูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมทูยูเช่นเคยเนาะวันนี้ก็อยู่กับ Anime Defender นะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะท่านผู้ชมประมาณ 1 เดือนได้แล้วนะครับช่วงนี้ผมก็ติดเรียนนิดหน่อยนะครับแทบจะไม่ได้เล่นเกมเลย แต่ว่าช่วงที่ก่อนจะติดเรียนก็มีติดเล่น map นี้มาสักนิดสักหน่อยนะท่านผู้ชมแล้วก็กลับมาเล่นตอนประมาณ วันก่อนนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนเนี่ยลงดันใหม่นะซึ่งเป็น Portal นะครับซึ่งท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะว่า Portal นี่คืออะไรเดี๋ยวผมจะมาทำการอธิบายให้ทุกคนดูนะครับว่า Portal ที่ผมพูดถึงนี่คืออะไรฮะท่านผู้ชมโอเคไปดูกันเลยฮะท่านผู้ชมเอาล่ะท่านผู้ชมอันดับแรกเราจะมาอธิบายกันก่อนนะครับว่า Portal หรือว่าประตู dungeon ของเราที่เราจะมารีวิวในวันนี้มันคืออะไรนี่โอเคผมจะเปิดมาใน item นะครับประตู Portal ของผมมีอยู่ 2 ชนิดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมีทั้งหมด 3 ชนิดนะครับอันนี้จะเป็น Demon นะครับเป็น Demon Portal เนาะซึ่ง Portal มี 3 ชนิดนะครับแล้วก็มีทั้งหมดมี Rare มี Epic มี Legendary แล้วก็มี Mythic แล้วก็มี Secret นะครับท่านผู้ชมมีทั้งหมดมี 5 ระดับนะครับแล้วก็มี 3 ชนิดประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูชนิดแรกนะครับนั่นก็คือเจ้า Rare นั่นเองมี Rare นะครับถ้าเราเปิด Rare ปุ๊บเราจะไปลง raid กันก่อนนะครับ แล้วถ้าเราชนะ raid Rare เราจะได้ raid Epic มานะครับท่านผู้ชมซึ่งถ้าเราเล่น raid Epic ปุ๊บจะมีโอกาสได้ raid Legendary นะครับถ้าเราเล่น raid Legendary ปั๊บเรามีโอกาสได้ raid ของ Mythical ซึ่งในแต่ละชนิดเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์แตกต่างกันไปนะครับท่านผู้ชมแล้ว Portal นี่หามาจากไหนซึ่งการหาก็ค่อนข้างจะง่ายมากเลยนะครับก็คือเราจะเล่น Infinite Mode นะครับแล้วจะมีโอกาสได้ประตู Portal ในแต่ละชนิดนะครับก็คือทั้งหมดกี่อันนะอันนี้ก็ Demon อ่ะอันนี้จะเป็น Cursed Kingdom นะครับสามอันนี้จะเป็น Demon หมดเลยนะครับ Demon Portal นะอันนี้จะเป็น Cursed Kingdom นะครับ แล้วก็แถวๆด้านหลังนะจะเป็นDragon Portal นะโอเคแล้วการเล่น Portal เราได้อะไรบ้าง Portal เนี่ยจะได้พวกSpirit แล้วก็จะได้เป็นพวกอันนี้นะซึ่ง Spirit เอาไปทำอะไรอีกSpirit จะเอามาตรงนี้ฮะท่านผู้ชมเสียงฝนอาจจะเข้านิดนึงนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะนี่ Spirit จะมาตรงนี้นะครับซึ่ง Spirit ก็จะมา remove นะครับเจ้าตัวพวก unit ที่เราใช้อยู่นะซึ่งมีความแตกต่างของ skill แตกต่างกันไปนะครับซึ่งอันสุดท้ายก็น่าจะดีที่สุดนะครับ 0.3% แต่เรามาดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมได้มาในการ re Spirit ครั้งก่อนๆมีอะไรบ้างนะมี Earth Spirit นะครับตัวนี้จะเป็นการ stun หมู่นะซึ่งก็ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับเพิ่มGalactic Spirit นะครับตัวนี้จะเป็นเพิ่มระยะเพิ่ม ความเร็วแล้วก็เพิ่มเงินหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็น Earth Spirit เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว slow นะท่านผู้ชม Donut Master นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ The Curse K9 นะครับตัวนี้นะผมได้เป็นเจ้าของ Storm Spirit มานะครับท่านผู้ชมซึ่งจะเป็นการลด cooldown ไปประมาณ 25% เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะเป็น The Demon Overlord นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้เป็นSex Red เหรอตัวนี้ผม Secret นี่ความสามารถอะไรนะผมลืมเดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่ 4%นะครับเอาเรื่องประมาณนี้ฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะซึ่งประมาณนี้นะในการหา Portal แล้วก็ Portal ได้อะไรนะ อ่ะตอนนี้ผมมี Portal Legendary อยู่ 1 อันนะครับนั่นก็คือ Portal Dragon นะโอเคเดี๋ยวเราลองลงให้ท่านผู้ชมดูกันก่อนนะครับซึ่ง Portal นะครับสามารถเปิดได้เลยนะอยู่ที่ตรงถนนตรงนี้จะเปิดไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้เนี่ยเปิดได้นะลืมบอกไปเลยนะครับว่า Portal ที่เป็น Secret เนาะจะสามารถได้ตัว Secret พวกนี้ไปได้เลยนะครับนี่ตัวนี้จะเป็น Secret ที่ผมได้มาก่อนหน้านี้ในการลง raid Demon นะครับแต่ว่าต้องเป็นประตู Secret เท่านั้นนะท่านผู้ชมแล้วก็ผมได้ตัวนี้มาด้วยนะแล้วก็โชคดีด้วยนะครับที่ผมได้เป็น Shiny มาด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิด raid กันเลยดีกว่านะครับ raid Legendary อยู่ไหนอะนี่ฮะโอเคเดี๋ยวเรามาจัดการเปิดกันเลยฮะปั๊บโอเคนี่ฮะจะเป็น raid Portal นะแล้วก็จะได้เป็นเจ้าตัวนี้มาก่อนนะครับ1อันเป็น6อันนะแล้วก็จะได้อัญมณีมา250แล้วก็สปิริต2แล้วครับก็ Minute Luck Potion นะครับซึ่งจะสามารถเพิ่ม potion ได้เนาะแล้วก็เป็น Portal Mythical นะครับ 40% นะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันใน map เลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเจอกันฮะอยู่ใน map ไปที่เรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชม ซึ่ง map นี้นะครับเหมือนทั่วไปเลยนะเราก็เล่นแบบปกติสบายๆไปเลยนะท่านผู้ชมแรกๆก็จะง่ายๆนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยในเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนจบเกมเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างนะท่านผู้ชมโอเคเจอกันฮะโอเคครับท่านผู้ชมเซตประมาณนี้ก็น่าจะผ่านด่านLegendary ไปได้แล้วนะผู้ชมคิดว่าประมาณนี้เราจะผ่านได้หรือเปล่าแล้วจบเกมเราจะได้เป็น raid Mythic มาหรือเปล่าท่านผู้ชมคิดว่าไงฮะ 40% นะฮะสำหรับผมแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะมือทองนะอันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะครับคนอื่นชมมานะ ก็น่าจะได้เลยครับสบายๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนจบเกมเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม เจอกันนะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่ชอบเล่น map นี้จังเลยนะครับผมว่าเอฟเฟกต์มันสวยดีนะท่านผู้ชมดูฮะตัว Secret ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ดูเอฟเฟกต์ของมัน สุดอลังการหรือเปล่าอ่ะตีสักทีนี่ฮะท่านผู้ชม อันนี้คือไม่ได้เปิดสุดนะเพราะว่าคอมผมมันกากนะครับก็คือมันเหมือนแบบ red moon นะครับก็คือ พระจันทร์สีเลือดนะครับแล้วก็ปล่อยเอฟเฟกต์ลงมานะโอ้โห แล้วก็ติดเลือดไหลด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าผม EVO มาแล้วด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะท่านผู้ชม มีกรีดนะก็ เสียงค่อนข้างจะดังนะจริงๆผมปิดเอฟเฟกต์ไว้นะปกติแต่ว่าวันนี้ก็ จะมาโชว์ให้ทุกคนดูนิดหน่อยนะโอเคตอนนี้ก็ wave ที่25แล้วนะมาดูกันว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม อัพไปก่อนนะอุ้ย โคตรใหญ่ <laughs> ใหญ่มากอะโอเคเดี๋ยวรอบอสออกมานะครับ โอเคตอนนี้เจ้าบอสก็ออกมาแล้วนะฮะเจ้านี่ Dragon King นะท่านผู้ชม ดูฮะแล้วก็มีเสียงไก่ข้างนอก <laughs> โอเคนี่ ใครขยับเป็นเกย์ แล้วก็มีเดินกลับหลังด้วยนะ อันนี้เป็นผลของสปิริตด้วยนะท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับสปิริตที่เรามีอยู่ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะจบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับ 40% ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ได้ประตูมิตินะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ก็พอหอมปากหอมคอพอได้หายคิดถึงท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็คิดถึงกันมากเลยจริงๆผมก็อยากทำคลิปมากเลยนะครับ แต่ว่าแทบจะไม่มีเวลาเลยนะครับใครที่อยากให้ผมลงคลิปบ่อยๆก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้กลับไปทำ Toilet Tower Defense ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม yeah.